เตมัส ไหม ขอบพระคุณพี่จัง
ระวัง
แฟนตัวเองบอกว่าขึ้นบ้านเชิญกันมาด้วย
แฟนหนู
เอ้ยทำอะไรอ่ะขึ้นพระภูมิอ่ะ
เหรอ
แฟนบอกว่าว่าเชิญเชิญด้วยเชิญให้แกมาด้วย
เมื่อกี้แฟนเรียกเหรอ
อืม ตกใจหมดเลย คือมันก็มีอะไรบางอย่างเข้ามาเข้ามาสื่อเขาอ๋อก็บอกแกขอขอความช่วยเหลือ
แล้วนี่แฟนหนูอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
อยู่ถึงเวลานั้นแกบอกว่ามาทำอ่ะเชิญแกมาจะจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเป็นเป็นเจ้าพิธีให้อ่ะที่ที่ตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยวถึงวันนั้นอาจารย์ก็จะให้พระฉายาลักษณ์อ่า พระองค์มาเป็นประธานให้ซะเพราะนี่ถิ่นของพระองค์ของพระแม่สุนันพระราชินีสุนันทากุมารีรัตน์อ่ะ จะเชิญพระองค์มา อาจารย์จะให้พระฉายาลักษณ์ไป
แล้วแฟนหนูเขาดีใจไหมเนี่ย
เขาดีใจ เขาดีใจเขาใส่ชุดชุดขาวนะก็ไม่ได้ใส่ชุดดำละ
เหรอ
ไม่รู้คืออะไรอ่ะงงกับเขาเนี่ย
เขาดูดีไหม
ดูดี ดูดีก็ปกติดีนะ แต่สีหน้าเขาไม่สวย
เขาเครียดอะไรบางอย่าง
อืมไม่รู้อ่ะ สีหน้าเขาไม่ยิ้มอ่ะคือมาคุยแบบ ไม่มีอาการยิ้มอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ
เหรอ
เหมือนกับว่าจะมีอะไรในใจจะขวงใจจะ ให้มันเสร็จเสร็จแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่มีร่างกาย
แล้วจะทำยังไงดีอะ
เออพระเจ้าช่วย ต้องทำบุญอาจารย์ให้ตัวเองทำบุญให้เขาอะครบหรือยัง
ครบแล้วทำหมดแล้ว
ครบเลยนะ ทีนี้แกมาเกี่ยวกับเรื่องเป็นห่วงห่วงใยตัวเองนี่แหละไม่มีอะไรแล้วล่ะ ทำไมเขาถึงไม่ดับอ่ะ
เขาจะบอกอะไรอาจารย์เนี่ยไปคุยกับเขาสิ
ไม่รู้อ่ะ
ไปสื่อใหม่
สุเตมัสขอบมีพระองค์เจ้าค่ะ
เขายังพูดอะไรไม่ไม่จบเรา
เตมัสช่วยบุญพอดีให้เรียกไว้ด้วย มัสเต ขอบพระคุณ โอเค เข้าใจแล้ว แกบอกในวัดเนี่ยมีประมาณที่แกไปวัดมากี่วัดทั้งหมดอ่ะ ไปทำบุญในวัดให้แกหน่อย
วัดไหน
ไม่รู้อ่ะ วัดในไหว้ของเราเนี่ยเราไม่ได้มาทำที่นี่เขาเลยอ่ะ
ใช่
เขาบอกยังไม่ทำอะไรเขาเลยอ่ะที่เนี่ย แต่ตัวเองทำให้เขาที่โน่นใช่ไหม เขาบอกเนี่ยละแวกกันในวัดแถวเนี้ยมีหมดเลย ตัวเองไม่ทำบุญให้เขาที่นี่เลยอ่ะ
อืม
เพราะถิ่นที่เขาเคยไปวัดไปวัดแถวนี้มานึกออกไหม ละล้าแค่นี้แหละ
อืม
ทำให้เขาเถอะ ทำสังฆทานทำอะไรก็ได้เออเฉพาะเขาคนเดียวนะห้ามบุฟเฟ่
อืมอืมอืม
จ้ะ
แค่ทำบุญเนาะ
ถวายพระคุณพระเจ้าค่ะที่สร้างเจมัส น่าทำบุญให้แกไปแกขอแค่นี้เราก็นึกว่าอะไรแหมก็ย้อนให้เรา กวักให้เราตวักมือมาดิ เราต้องไปไปแล้วอ๋อ แกบอกว่าตัวเองอะ ไปบอกแฟนบอกว่ายังไม่ทำบุญให้เราทีที่เนี่ยยังไม่ทำให้เลย
อืม
เรื่องจริงไหมเนี่ย
จริง หนูทำแต่ข้างนอก
อุ้ย
หนูไม่ได้ทำในนี้
<laughs> โสหน้าหน้า
หนูยังไม่เคยทำแถวนี้
มีหน้าอยู่นึกทวง เออว่ะ เราก็เอ๊ะทำไมต้องกวักมือเราอยู่เรื่อย เราข้องใจแค่นี้แหละเออมันจะไม่ให้หวยบ้างอ่ะ
อืม ไม่สื่อกับเขาล่ะ
จะไม่เล่นหวย